ฟนก่อนบอกกับแฟนๆผู้ติดตามก่อน นั่นนักกุ๊กเอากล้องมา
เดี๋ยวเราไปเจออะไรลูก เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระใช่ไหม
ฮะ เย็นมาก
อู้
โอ้เย็นเหมือนแอร์เลยอะ เย็นเหมือนเปิดแอร์เลยอะ
เอาบอกกับผู้ติดบอกกับ
ผู้ติดตาม
แฟนๆผู้ติดตามดูว่า สติอยู่ไหนนี่
พี่โตอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ถ้ำ เราขึ้นมา350ขั้นแล้ว
เมื่อกี้บอกว่า248หนูพี่เหลิมคะจับหลาน
มันมาได้แล้ว
เย็นจังเลยไหม
เย็นเหมือนแอร์เลย
มันไม่ถึงแล้ว
ดูเหมือนจะมี น้ำใต้
อันนี้เราก็เฮ็ดเองสินี่ปูนนี่
แมน
หรือว่านั่งจับ
ทั้งปูนทั้งที่จับ
ไปผีเกียร์อะไร
เมื่อก่อนไม่มีอ่ะพี่คิดดูต้องเดินอ่ะ
ผีเกียร์อะไร เสือก็ได้
พี่โตครับ
อู้
เธอไม่เปิดไฟ
มีแน่ สวยงามค่ะ
เย็นเหมือนเอเลยอ่ะ อาจจะมีน้ำ
เดี๋ยวกลับพักก่อน
ใต้พื้นผิวแล้วมั้ง
อันนี้พระนะไหว้พระก่อน
อันนี้คือมีตั้งแต่ถ้ำยังทำไม่เสร็จนะคะแต่ใหม่ๆขอตัวนมัสการ
อันนี้เราจะ ทุกซอกทุกมุมไม่ให้ลงมันเป็นของโถงห้องโถงใหญ่
อันนี้
ไม่ลงดีกว่า
อันนี้พระไม่ให้ลง
ไม่งั้นอาจจะไม่รอดแน่นอน
เป็นถ้ำที่บุกเบิกใหม่นะคะ ก็จะมีไฟก็
กูเอาไฟมาหน่อยกู
พี่เหลิมตรงนั้นเป็นที่นั่งกรรมฐานของหลวงลุง ก็จะมีพระนะคะ
อย่าตกลงไปนะ
อันนี้ลงไม่ได้
ก็ต้องถ่ายนี่สิอย่าถ่ายรูปเฉย
ก็นี่ไงก็ อันนี้อุ๊ยอ๋อน่าจะเป็นน้ำที่หลวงเอามานั่งสมาธิตอนกลางคืน
ไปฝั่งนี้มันเป็นโถงพระท่านไม่ให้เข้า ที่นั่น ไปนี่เลย
นี่ก็เป็น
อันนี้คือฝั่งล่าง
ที่ฝั่งขวาไฟมีให้ตลอดเลย ใครศรัทธาเชิญมาได้เลยก็มีเทียนพรรษา
ลองยินด้วย
ตามมาเลย
อันนี้เป็นเทียนพรรษาตอนที่ยังไม่มีไฟ
คือ
หลวงลุงจะจุดเอาไว้แล้วก็เข้ามานั่งสมาธิ
ห้องเมื่อกี้นี่ ห้องเมื่อกี้น่าจะทะลุถึงกัน ดูดิ
พี่เหลิมจับหลานด้วยนะจ๊ะ
แต่ไม่มีไฟให้ แต่ก็มีคนเดินขึ้นเดินลงนะ
มีอยู่แต่ว่าไฟไม่
มีประจำเลย
พี่เหลิมจับหลานนะ
มา
อู้ ตรงนี้โคตรกว้างเลยอ่ะ
อ๋อนี่เดินเข้าไปด้านใน ไม่มีไฟไม่กล้าไปอ่ะ
ตรงนี้
อันนี้คือทะลุแล้วนะคะ
มีเงาด้วย
เราเดินตามสายไฟมานะครับเราตามมา ตามมา
แม่ตามมาหรือเปล่าแม่
มาแล้วแม่กำลังมา
และนี่คือ
โอ้โหโคตรลึกอะถ้ำอะ
ห้องโถงใหญ่
มีใหญ่
ว้าว โหขนลุกว่ะ
ใหญ่มาก
พี่เหลิมขนลุกเลยพอเข้ามาตรงนี้ขนลุกมากๆเลย
มีอะไรบ้าง
เย็น
คือมันไม่ใช่แค่เย็นแต่อยู่ก็คือขนลุก <laughs> ต้องมาลองนะคะ
แล้วก็มี
คือมาตรงจุดนี้บอกเลยว่าขนลุกมาก
อันซีนทำไมถึงมีรากครับเพราะตรงนี้มัน
นี่เหรอลาก ใครมาใคร
แล้วก็นี่ข้างบนนี่
นี่ทางตัน
ข้างบนคือหินแห่ง
โอ้
อนาคต
ทางลอดนะคะ น่าจะมีน้ำไหลมาเวลาฝนตก ก็จะมีรากไม้
แต่ก็มีคนแบบเดินไปนะแต่
ขนลุกจริงๆ
ต้องมีไฟเอง
ใครอยู่ราชบุรีลองมาได้ คือ
ต้องมีไฟเอง
ไม่ได้หลอนนะอยู่ๆก็ขนลุกเองทั้งตัวเลย
แล้วก็มานี่ได้ต่ออีก
พอละมั้ง
ได้ไปได้ เพราะว่าหลวงลุงแกบุกเบิกไว้ ก็จะเป็นดิน ในถ้ำก็มีดิน
What the
พูดดีๆนะพี่โต ไม่ถ้า
What the is that?
หลวงลุงต่อไฟคือไปได้
คือ เราไปแต่ทำที่พระท่านบอกนะเราไม่ได้ออกซ้ายออกขวายังมีอีกไกลเลย
ก็ใช่หลวงก็ไปให้ไปแค่ไฟที่ตามเอาไว้ คือลึกแล้วก็แบบเย็น ไปจ้ะลงไป
เธอลูกฉันยังไปไม่ได้เลยรอแป๊บนึงดิ
มาไอเสือร้าย
พี่เหลิมก็เดินคนเดียว
เดินดูทางไป
น้ำยาง
นั่นไม่โฟกัสแล้วด้วย กล้องไม่โฟกัสอยู่ๆกล้องก็ไม่โฟกัส
ไม่
ชิบหายแล้ว
มา เดี๋ยวนักเรียนจับไว้อยู่ไม่ต้องนั่ง
จะป่าเจ้าเขาเจ้าค่ะ อันนี้นะคะ เป็นทางลอด
แต่นี่คือน่าจะเป็น
โอ้โหอันนี้คือทางที่เราเดินมานะคะ
สุดท้ายแล้วมั้ง โอ้โห
โอ้โห โอ้โหไม่รอกล้องเลย
เอาละ
ไม่ไหวแล้วมั้งคุณ
โอ้โห อันนี้ก็จะเป็น
ไม่ไหวแล้ว
ไอ้กุ๊กมายืนถ่ายพี่อยู่นี่ก็ได้ถ้าไม่ลงยืนรอพี่อยู่นี่
เดี๋ยว อยู่ไหน อ๋อ
คุณพี่ไม่ไหวแล้วไม่ไปนะ
ไม่ไปพี่นั่งรอ
ต้นไทรใหญ่ด้วย
พี่นั่งรออยู่นี่ถ้าไม่ไป
ต้นไทรใหญ่
นั่งรอไอ้โตแล้วขึ้นมา
โอ้ ถ้าตามไฟไปขนาดนี้ไม่เป็นไร ถ้าตามไฟไป ว้าว มีรากไทรลงมาด้วย มีหน้าขนลุก มีรากไทร
อันซีนเลย
อุ้ยพี่เหลิมขนลุก อุ้ยอุ้ย มีค้างคาวนะคะ อุ้ยพี่เหลิมขนลุก
อาจจะมีผีในนี้
มี
คน
ก็ได้นะ
ไม่พูดพี่โต
คือคนมาเดินกันเรียบนะ ตัวเองเนี่ยเราลากที่ท้ายก็อยู่
คือมีคนเข้ามาแล้วนะคะ คือถ้าลงมาถึงชั้นนี้เนี่ยต้องค่อยๆเดิน เพราะว่า
พี่โตไม่ไปหนูไปไม่ไหวหรอก
คือทางมันไม่ได้สะดวกเหมือนตอนที่เดินมา
ไม่ จะไป
อุ้ยขนลุกมากเลยทุกคน มีรากไทรลงมา
ตรงอันนี้คือฝั่งเด็ก
ในถ้ำ คืออันนี้คือสูงมาก
ฝั่งผู้ใหญ่ก็อยู่
สูง
โอ
นู่น
เท่ากับ
้นี่ยังไม่สุดนะครับพระท่านทำไว้แค่นี้มีไกลเลยเป็นห้องโถงใหญ่เลยกู
นี่จะเป็นถ้ำ
หัวใจเต้นมากเลย
สุดท้ายแล้ว
พอเห็นรากไซแล้วหัวใจเต้น
มันมีครอบครัวอยู่
ตรงนี้เลยทุกคน เห็นไหมคะ
มีทั้งสามครอบครัว
มาได้ไหม
เห็นไหมคะ นี่คือสูงมากเท่ากับตึก
มาได้ไหม
2-3 ชั้นเลยนะ ความสูงของข้างบนนี่คือเหมือนตึก 2-3 ชั้นได้เลย
ไม่เข้าดีกว่าไปเถอะ
นี่คืออันเมื่อกี้สูงอันนี้คือแนว ลึกลงไปอีกนะคะ ลึกลงโอ้ยสุดยอดมาก
จะได้ข่าวว่ามันเป็นรูปแบบนี้แหละ
ไป เอาห้องโถงไง ห้องนี้ห้องนี้ห้องโถงนี่ ใต้นี่ไปหลายหูเลย ไปที่ทำหูเลยไปที่ภูเขาหูเลยห้องอยู่ มาขึ้นมาแล้วดึงขึ้นแล้ว